Cooking อาหารฝีมือหนู วันนี้หนูจะมาทำเย็นตาโฟ ผักบุ้งทอดกรอบ หนูจะมาทำเย็นตาโฟค่ะ มีหมูสับครับแล้วก็ มีลูกชิ้นครับแล้วก็มี วุ้นเส้นแล้วก็มีเครื่องปรุงครับแล้วก็มีผักบุ้งค่ะ อันดับแรกใส่เย็นตาโฟค่ะเทใส่หม้อเท ใส่เลือดหมูค่ะ หมูสับค่ะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ สุดท้ายใส่ผักบุ้งที่หนูแบ่งมาเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ตัก ใส่ หอมอ่ะ อร่อยครับ
กิจกรรม Cooking อาหารฝีมือหนู เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้รับประสบการณ์โดยตรง และเรียนรู้การทำงานอย่างมีแบบแผน อีกทั้งยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก จากการจัดเตรียมวัตถุดิบต่างๆ และส่งเสริมให้เด็กมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง พร้อมทั้งปลูกฝังให้เด็กมีพฤติกรรมด้านสุขอนามัย และโภชนาการที่ดีอีกด้วย
ความรู้ดีๆ มีที่หนองเหินนะคะ